ยินดีค่ะ ยินดีนะ ดุษณีสปาชาแนล มาพบกันกับพี่ๆ น้องๆ ยามเย็น มาอยู่บ้านเพิ่น ใส่เสื้อมากะแลง พี่น้องเอ๋ย บ่น่าเกลียดดอกเนาะ เฒ่าแล้วล่ะ มาปิ้งปลาก่อน ก่อนจะกลับบ้าน ปิ้งปลาไปกินแลง ปิ้งปลาไปกินแลง กุ๊ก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  จะมาดูไก่งวง สบายดี ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ร่วมธุรกิจคือช่องยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กๆ ช่องใหญ่ๆ นะคะ ขอบคุณอย่างยิ่ง นี่มาดู มาดู มาดูแม่ดุษณีปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลา นี่ ปลาสระ ปลาเอาขึ้นมาจากสระ ว่าซั่นว่า ปิ้งปลาหมอ ไปดูเพื่อนๆ หลายๆ ช่อง ส่วนมากวันนี้จะเน้นเป็นคลิปค่ะเพื่อนๆ เน้นเป็นคลิป ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไลฟ์สด ส่วนมาก อยู่ตรงนี้สัญญาณดีก็ยังชั่วหน่อย ช่วงตอนกลางวันบ่ายๆ ไม่เท่าไหร่ มีสัญญาณ จากนี่ไปก็มีสัญญาณแล้ว เพราะไม่ได้นอนค้างที่นี่ ต้องกลับที่พัก ทำงานเสร็จกลับที่พัก เดี๋ยวปิ้งเอาปลาไปกินแลง ไม่ท้อ ไม่ถอย ไม่น้อย ไม่คอยวาสนา ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้เบิ่งหน้าแม่ยายดุษณี แม่ยายดุษณีนุ่งเสื้อมากะแลง ชีวิตบ้านๆ มันเริ่มอิ่มเริ่มเบื่อเนาะเพื่อนๆ เนาะ ทุกวันนี้มองผ่าน ก้าวข้ามดราม่า ก้าวข้าม หมดสมัยแล้วค่ะ หมดสมัย
ได้ดูมาแล้วแม่ ปลาเอือบเจ้า
หมดสมัย
เมื่อทอดกิน โอ้ บ่ ค่อยยำค่อย เป็นหยังคือเอาเบิ่งใกล้คักแท้ โทรศัพท์มันสิฮ้อนไฟ
อยากสวยบ่ใส่ล่ะ อ่ะ เอาอัดคลิปอยู่เด้นี่ อย่ามาแลบลิ้นปิ้นตา <laughs> มีแต่คนสวยๆ เอา ปิ้งปลาไปกินแลง มีแต่คนสวยๆ มีแต่แม่ยายดุษณี เห็นแต่คอก็เอาหั่นเถาะ เออ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องๆ มาเยี่ยมบ้านน้องสะใภ้ ปิ้งปลากินแลง
มีเงินให้อยู่บ่ จักบาท โอ้ ค่าครูค่าค่าย เอาไปหาเงินก่อน
ค่าครูค่าค่าย ปิ้งปลา
จ้า ให้มื้อนี้บ่ให้ช่วย ช่วยดอก จ่ายก่อนทั้งเบิดเท่าไหร่
ปิ้งปลา ปิ้งปลา น้องสะใภ้ถามว่าเอาใกล้แท้มันสิบ่ไหม้โทรศัพท์บ่ ซั่นว่า แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาทักทายยามเย็นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันมืดๆ ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องอื่นๆ ต่อนะคะ